เข้าคู่กันหน่อยได้ไหมคะคู่นี้ คู่เอกของเรานะคะ อ่าเขาไม่ให้เข้านะคะเอาการน้องเล้งเขาไม่ให้เข้านะคะ เอามาคู่กันค่ะออกัสเล้งนะคะ
ตรงกลางหน่อยครับหนึ่งครับหนึ่งสองสาม
พี่พี่สื่ออยากได้ท่าไหนบอกได้เลย ฝั่งนี้ได้หรือยังคะ สักหน่อยนะคะ ซ้ายขวาหน้าหลังไปเลย โอเคเรียบร้อยนะคะโอเคนะ
แม่เรียกเร็ว มันมีเสาบัง
ได้เป็น official ผมว่าจะเป็น official
Official
สูงร้อยแปดสิบยัง
เอาเดี๋ยว โอ้ no
คนที่ถือบอกเลยได้ฝึก
พอยืดได้พอยืดได้ตลอด
ใช่ไหม
ยังมหาราชานุทยา ได้เลิกได้ชัยบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเทวะทั้งสี่ทิศจงสถิตที่ณวันนี้ได้เลิกได้ชัยพร้อมทีมงานพร้อมใจกราบไหว้บวงสรวงตั้งเครื่องเส้นที่สักการะยะวะหังยะวะโสโหตุ
เธอลูกสาวได้ทากันแดดหรือเปล่า
อาทีมงาน brief มาว่าขอท่า fierce ๆหน่อยนะคะ จะได้ไม่ดูเป็นการถ่ายหนังสือรุ่นจนเกินไป สามารถเข้า character แล้วก็โพสท่าของตัวเองได้เลยค่ะ
ไม่ใส่ ไม่เขาเป็นนางงาม
ลุงรงเขาเล่นใหญ่อยู่นะคะ ข้างหลังอย่าแพ้ค่ะอย่าแพ้ หนึ่ง เออน่ารักสามารถเคลื่อนไหวได้นะคะสามารถขยับได้ขยับได้ เอาโบกไม้โบกมือกับฝั่งแฟนคลับก่อนแล้วเดี๋ยวไล่มาฝั่งนี้นะจ๊ะขวาไปซ้ายนะคะของนักแสดงอ่ะขวาก่อนขวาก่อน โอเค อ่ะไล่มาตรงกลางค่ะ พี่พี่ อ่ะเดี๋ยวนักแสดงลงก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมีสามคู่หลักค่ะขอถ่ายสามคู่นะจ๊ะ สามคู่หลักของออกัสเล้งก่อนเลย เดี๋ยวออกัสเล้งอยู่บนแต่ว่าลงกันก่อนลงกันก่อนเดี๋ยวค่อยไล่ขึ้นไป ขอแบบหวานที่สุดได้ไหมหวานที่สุด ขอใกล้ชิดหน่อยใกล้ชิด มองตากันนิดนึงมองตากันนิดนึง มองตาอย่างเดียวพอหรือเปล่า พอแล้วดีกว่าหรือยังไม่พอ
เอานิ่งๆเอานิ่งๆมาไหมครับ นิ่งๆมาสัก
อันนิ่งๆนิ่ง
นิ่งๆนะ
ๆถึง อย่างเท่ ออกัสเล้งนะคะใครถ่ายไปแฮชแท็กนะคะติดแฮชแท็กได้เลย ภาพเคลื่อนไหวโอเคไหมคะ โอเคเรียบร้อยค่ะ ต่อไปขอคู่พ่อดื่มคู่นะคะ นักวินนักวินมาเร็ว ส่งไม้ต่อมานะคะที่เวทีค่ะ
ไทยแลนด์ครับต้องขอบคุณพี่ๆสื่อทุกท่าน เอ่อขอบคุณคุณรอมแพงครับวันนี้คุณรอมแพงไม่ได้มาเนาะครับก็ขอบคุณคุณรอมแพงมากๆที่เชื่อมั่นว่าสามารถทำออกมาได้ตีความได้ออกมาในแบบในรูปแบบหนึ่งแล้วก็ขอบคุณพี่ใหม่ภวัตครับที่ให้เกียรติมาร่วม challenge นี้ในการกำกับแล้วก็ตีความในอีกแบบหนึ่งออกไปนะครับและที่สำคัญก็คือขอบคุณนักแสดงทุกคนเลยครับที่ให้เกียรติมาร่วมโปรเจกต์นี้รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากแล้วก็ดีใจมากว่าส่วนผสมหลายๆอย่างเนาะเป็นเป็น
ใช่แล้วครับ มันมีซีนขนาดไหนบ้างคะ spoil หรือเปล่าแบบว่าเออมันมันเปลี่ยนหรือว่ายังไงบ้างคะ
ที่ถ่ายไป อ่าถ้าพูดอย่างนี้ดีกว่าว่าก็คือเหมือนในเรื่องตัวเนี้ยครับ ที่ผมผมเป็นคนปัจจุบันเนาะที่กระโดดเข้าไป ที่ถ่ายไปเหมือนเราจะได้เห็นพัฒนาการของความสัมพันธ์ของตัวพ่อแก้วพ่อเดช ไปเรื่อยๆครับ ก็เริ่มอาจจะเริ่มจากแบบสงสัยแล้วก็เริ่มแบบ ชินขึ้นจนมันพัฒนาไปเรื่อยๆ อันนี้แอบ spoil ไม่ได้จริงๆต้องติดตามนะครับว่าจะมีขนาด
แน่นอนว่าเวอร์ชันนี้ต้องเป็นเทียบอะไรเงี้ยอย่างกับการเองดูเคยดูแน่นอนค่ะที่คนที่ประมาณนี้เราเหมือนที่ผมถอดแบบลอกเลียนแต่ว่าเราก็เป็นเวอร์ชันของเรา
เป็นเวอร์ชันของเรา ซึ่งถ้าถ้าไป เหมือนเขาเลยก๊อปเขาเลยเงี้ยคงจะ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรเสน่ห์ของแต่ละคนมันมันต่างกันถ้าเราไปก๊อปเขาเลยเราก็คงเสน่ห์สู้เขาไม่ได้ แต่เราก็มีเสน่ห์ในแบบของเรา
ตอนเห็น
ไม่เดี๋ยวไม่เอาไม่เอา เออ ก็แค่ก็ไม่ต้องมีอะไรก็ได้เอาแค่ไมค์ไมค์เสียงกับใครคนหนึ่ง
ขอบคุณนะครับผม
ได้แล้ว ได้ยัง